ตัวของผู้ใด
สวัสดีครับพี่น้องหมอรันมีไผ
เอาเครื่องตัวให้มันไปเด้อ
แฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ อ่ามื้อนี้มีโอกาส อันสิไปลำอุดรเมื่อคืนเล่นอยู่ เล่นอยู่อ่า บ้านอ้นร้อยเอ็ดเลิกตีสี่ครึ่ง ก็เลยมีโอกาสกลับมานอนบ้านเพราะว่ามื้อแลงไปลำอ่า อุดร ก็เลยแวะมานอนบ้านตอนนี้เวลาบ่ายโมงบ่ายสอง มาซื้อข้าว ปิ้งไก่ ไปหากินข้าวตอนแรกว่าสิอัน อันนั้นแล้ว ว่าสิอันไปแล้วพันมาคิดพ้อว่าปลาเผา พี่ตาลเอามาฝากขอบคุณพี่ตาลนะคะปลาเผา แล้วก็ขอบคุณอ่าแม่ แม่อีหลงก็อีหลงเอาหนึ่งปลามาให้เมื่อคืนนี่กับทอดหมู แนวกินหลาย ก็เลยเอามาซื้อตำบักหุ่งก็ได้เลยมาซื้อตำบักหุ่งสิไปกินข้าวจังสิเดินทางไหมครับพี่น้องคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา แว่นมอเตอร์ไซค์อีหอยมา จังหวัดอะไร คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลาเผายังเครื่องตัวนี่ล่ะเสียดาย ก็เลยโอ้ย กินข้าวซะก่อนนะขันจังเดินทาง คันแม่นเดินทางเลยก็สิ คันแม่นเดินทางเลยก็สิได้จอดกินไม่ใช่แพงคือเขา เขาสวนกวาง นี่แหละเคยเห็นบอกินข้าวหน้าบ้านมีโต๊ะกับข้าวแต่ว่าเขาก็บ่นั่งกิน
กูหามาละเรียกเรียนฟังดีตัว
เขาก็มานั่งกินในทางหน้าจังซี่นะคะ โต๊ะกับข้าวก็ซื้อมาไว้อยู่ได้ค่ะแต่ก็บ่กินค่ะ
ตั้งแต่เมืองกลัว
อืม มานั่งกินจังซี่ล่ะเอากินข้าวนำกันก่อนพี่น้องจังออกเดินทาง มีตำบักแตง
บรรยากาศมันได้เด้นี่เย็นสวย
ตำบักแตงตำบักหุ่ง ไส้กรอก ข้าวโอ้ยบ่ว่าเนาะเขาจะได้ซื้อข้าวมา
กินกิน
ลืมคิดพ้อ
กินมันมาเล็กเลย
ข้อยก็คิดว่าแต่ว่าข้าวเฮายังอยู่เอาเอามาพี่น้องมากินข้าวเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
อีอาจนี่มันกินแน่อยู่